เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่โลกโซเชียล
ศูนย์พัฒนาอาชีพยังทำดีเพื่อพ่อหลวงต่อเนื่องประชาชนจนต่อตื้นตัวโรคไอกรนระบาดวอนขอยา อาหารบรรเทาความเดือดร้อน ศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้รวมกับนายธีรชัย รัตนกมลผู้ก่อตั้งบริษัทดิทโต้ ประเทศไทย จำกัด มหาชน นายฐกร รัตนกมลบรรณาธิการบริหารเนชั่นทีวีและสำนักข่าวอิศราจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้พัฒนาอาชีพให้นักเรียนโรงเรียนแสงสวรรค์ตำบลกาตองอำเภอยะหาจังหวัดยะลาพร้อมมอบถุงบรรเทาความเดือดร้อนให้นักเรียนที่กำพร้าและด้อยโอกาสอีกจำนวน 35 ชุดเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ครูและนักเรียนโดยมีนายดาลียามิน จินตราผู้อำนวยการโรงเรียนแสงสวรรค์และนางรอฮีมะยูโซผู้จัดการโรงเรียนรวมถึงครูนักเรียนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากนี้ศูนย์พัฒนาอาชีพยังได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนและมอบทุนอาชีพให้กลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยะลาปัตตานีนราธิวาสและจังหวัดสงขลาอีกด้วย นางสาวรอกียออาบูประธานศูนย์พัฒนาอาชีพเผยทางศูนย์พัฒนาอาชีพยังคงทำดีเพื่อพ่อหลวงอย่างต่อเนื่องในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนในพื้นที่นอกจากนี้ศูนย์พัฒนาอาชีพรับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนในพื้นที่จำนวนมากขอยารักษาเบื้องต้นทั้งในกลุ่มที่เป็นเด็กเล็กและผู้สูงอายุเช่นพารายาแก้ไอแก้หวัดลดน้ำมูกรวมทั้งขอข้าวสารอาหารแห้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอีกจำนวนมากเนื่องจากขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โรคไอกรนกำลังระบาดหนักในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีการติดเชื้อมากที่สุดจำนวน 108 รายและมีเด็กอายุ 18 วันเสียชีวิตในส่วนของจังหวัดยะลานราธิวาสและจังหวัดสงขลามีผู้ติดเชื้อและส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ต่างตื้นตัวติดตามเฝ้าระวัง และป้องกันอย่างใกล้ชิด โดยเบื้องต้นทางศูนย์พัฒนาอาชีพมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลและลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องในศูนย์ข่าวใต้ รายงานเดลิมิเรอร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ส่องทุกมุมมองสังคมพหุวัฒนธรรมสู่ชายแดนใต้